ฮะมาเบิ่งชาวบ้านเพิ่นเก็บหอยนะครับเนาะ โอ้คือหลายแท้ครับบอกหอย พาที่โตหอยหอยหยังก่อครับเนี่ย
หอยเชอรี่หอยเชอรี่
โอ้คือหลายแท้ครับ
หลายคักแล้วนี่
โอ้ยมันมาจังไดคือหลายแท้มันบ่มีนก
โอ้โหโมโหมานำอันนั้น
มันบ่มีนกปากห่างมากินบ่ครับ
ก็ ได้มาอยู่ผมก็เห็นมา
บ่เห็นนกปากห่างมากินเต็มคูเลยเบิ่งเอาเอาหันคูมาให้ผมเบิ่งมึงดูหันมาเบิ่ง
เอา
โอ้ยคุณผู้ชมพุ่นละหอยเชอรี่เพิ่นว่ากินกินได้เนาะครับเนาะนี่
กินได้กินได้
สิเอาไปเฮ็ดจังไดไปต้มบ่ครับบัดนี้
ต้มต้มแล้วก็สิแกะหัวดอก
ต้มแกะหัวออกกินกับส้มตำจังซี่บ่เฮ็ดตำปลาจังซี่บ่
ครับ
ใส่มันอยู่จังไดบ่หอยเชอรี่มันอยู่แบบใดผมเบิ่งมึงดู นี่บ่มันอยู่ในจังซี่เลยบ่
แม่น
โอ้เห็นโตมันเลยบ่ครับ
ครับ นี่นี่หน่วยมันนี่
อืมใส่ละครับ
นี่รอยเป็นดำๆอยู่นี่
โอ้ยพุ่นน่ะคุณคุณผู้ชม
นี่
พุ่นเต็มเต็มอยู่เลยหอยเชอรี่คือหลายแท้
ลายเห็นว่า
โอ้ย
ขนาดเก็บขึ้นไปแล้วได้คู่หนึ่ง
บ่เก็บขึ้นไปคู่หนึงแล้วบ่ครับนี่
ครับ
ตอนนี้ก็สิได้อีกคู่หนึง
เออ
หันบ้านหยังก็ครับนี่ทงหน้าบ้านหยังนี่ บ้านหยังก็ครับ ฮะ
มันคอแรง
บ้านบ้านลังแรงบ่
ๆมันข้อมันข้อ
บ้านค้อลังแรงเนาะอำเภออุทุมพรพิสัย
แมน
จังหวัดศรีสะเกษ
แมน
ปาดหันคูมาใกล้ๆผมเบิ่งเบิ่งดูคูใกล้ๆนี่คุณผู้ชมมาเบิ่งเด้อบักหอยเพิ่น เอาโอ้ยคือบ่มีคนเก็บไปขายครับหลายๆสิขายได้เด้นี่เนาะ
เออขายได้อยู่
เนาะ คือบ่มีคนมาหาเก็บไปขาย
จัก
ปาดคุณผู้ชมเบิ่งพุ่นครับถังเพิ่นว่าเอาเมื่อละถังหนึงเพิ่นว่า โอ้ยนี่ยังหลายคือเก่าอยู่
หลายขนาดเก็บร้อนๆนี่ได้นี่
คัน อันนี้เจ้าก็สิเอาไปต้มจิ้มเอาหัวออกกินบ่ครับเนี่ย
ที่เหลือหน่วยใหญ่มันออก
อืม
หน่วยน้อยมันเอาถิ่ม
อืมเอาหน่วยใหญ่ไว้ท่านั้นเนาะ
ครับหน่วยน้อย
อันเป็นหยังครับคือจังเก็บออกจากหน้านี่เว้าให้ฟังในหอยนี่ คันเอาไว้มันเป็นจังได
มันกัดต้นเขา
โอ้มันกินต้นเขาบ่
แม่น
หมายความว่าเขาเฮาหว่านไว้ก็สิบ่งามเลย
ต้นเขาออกประมาณถ่วงหลังของเขามันสิ มันสิ
มันสิกินเลย
แหน แหนกินคือหญ้าเฮานี่
แม่นบ่ต้นนี้หว่านแล้วบ่ครับเขานี่
ย่างย่างย่างเพิ่นได้วัน
อ๋อคือว่าตอนนี้เตรียมความพร้อมคือเอาบักหอยออกก่อน
แม่น
คันเอาบักหอยออกแล้วจังสิหว่านบ่ครับ
ครับ
อืมคุณผู้ชมมาเบิ่งเพิ่นเก็บบักหอยนี่อยู่ พี่ละอยู่บ้านค้อตำบล
แถวมันคอนี่ล่ะ ยังแรง
ตำบลลังแหลงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับป๊าดบักหอยหลายครับนี่ขนาดงั้นหน้า
หลายโพดไปนี่
บ่ใหญ่เลยครับนี่คุณผู้ชมหน่อยๆนี่แต่ว่าเพิ่นเก็บไปแล้วถังหนึงเพิ่นว่า
เก็บไปละครั้ง
ป๊าดสุดยอดเลยครับคุณผู้ชม
หลายแท้ที่ดำๆอยู่นี่
อ่ามื้อนี้ Sisaket Channel พามาเบิ่งเพิ่นเก็บหอยครับคุณผู้ชมครับนี่ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
หอยปาก